โอเค
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้รับบทที่นายแบบ
อ๋อ
สนุกสนุกสนุกครับแล้วเพราะว่าไม่เดินแบบนานมากแล้วก็เหมือน งานนี้ก็แบบ จัดเต็ม production ใหญ่มากแล้วก็มีแบบพี่ๆเพื่อนๆมาร่วมงานเยอะมากก็ดีใจที่เป็น มาร่วมงานนี้ครับผมแล้วก็ได้มาเดินแบบที่เดินแบบคู่กันครั้งแรกด้วย
ใช่ใช่
ใช่
กิมมิกอยู่ตรงนี้ ไม่ก็จริงๆก็สนุกมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้เดินแบบบ่อยขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็วันนี้แบบคอนเซปต์เท่มากเพลงเท่มากแล้วก็ production ต่างๆคือจัดเต็มมากๆเราชอบ background ทุกอย่างที่แบบว่าเกี่ยวกับ คอนเซปต์นี้ก็ชอบมาก
แต่ inner เมื่อกี้เหมือนไม่บ่อยเลยนะเหมือนแบบเดินจนชินแล้วนะ
โอ้
โอ้ยพี่ก็พูดไป
พูดไป
เป็นยังไงบ้าง feel การเดินแบบด้วยกันครั้งแรก
เออจริงๆคือไม่รู้ว่าแบบมองได้หรือมองกันไม่ได้เว้ยว่าแบบเอ้ยเราอยากหันไปมองแต่ว่าเอ้า
อ่า
อยู่ในโชว์ควรมองไม่มองอะไรอย่างงี้แต่เขาก็พี่ๆเขาก็มีมาว่าแบบเออพี่ได้แบบ
อ่า
feel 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 feel
แล้วก็ได้หันไปมองกันไหม
เออผม
มาเจอกันพอดีไม่คือ
ให้มันสวนกันสวนกัน
ใช่มัน
แล้วก็เรียกว่ามี moment สบตา
ก็มาเจอกันก็เลยมองเรารู้จักกันใช่ไหมก็คือ
เออ ตามท้องเรื่อง
ใช่คือตอนแรกถ้าแบบถ้าเราเหมือนที่เคยเดินก็คือจะบอกว่าเราจะเขาจะค่อนข้าง strict นิดนึงว่าแบบว่าเราให้เราเดินไปแบบ go forward ตลอดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าแบบอันนี้คือไม่ได้ strict มากคือสามารถมองกันได้มองข้างๆได้มองยิ้มได้เลยครับใช่
เรากับรันเวย์นี่เธอตอนนี้เริ่มแบบสนิทแล้วโอเคสบายแล้ว
เรียก ผมเรียกว่ายังแล้วกันครับเพราะว่ายังรู้สึกว่ายังอยากจะเรียนเดินแบบเพิ่มด้วยเพราะรู้สึกว่าเรายังมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่รู้แล้วก็เดินเดินได้เก่งมากกว่านี้อีกใช่ครับ
มีทางน้องพี่มีแบบแนะนำอะไรไหมคะ ทางเอฟมีแนะนำวิลเลียมไหม
ผมเหรอครับ ผมน่าจะแนะนำไม่ได้เพราะผมก็ใหม่เหมือนกันใช่แล้วแบบ
เหมือนกันก็จับมือกันไป
เรียนรู้ไปพร้อมกันใช่
แอบถามเลยเมื่อวานคาราโอเกะเป็นยังไง
อ๋อคาราโอเกะไม่จริงเราคาราโอเกะเป็น
ต้องแอบทำไมต้องแอบ
add-on
Add on เฉย
เป็น add-on แต่ว่า main course คือโอมากาเสะ
ๆใช่ไม่
คือเราตั้งใจไปกิน
คือเราไม่ได้ plan ครับก็คือเรานัดกันว่า
ใช่
เราจะกินโอมากาเสะด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปกินปกติครับแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าอ่ะ เหมือนชีวิตมันเบื่อไปหน่อย
อืม
ชีวิตเบื่อหน่ายรู้สึกว่าอยากจะเติมเสียงเพลง
เออ
ก็จริงๆเขาก็เปิดเพลงแหล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าแล้วด้วยความที่ผม กับพี่ต้าอู เป็นนักร้องด้วยกัน
ใช่เรานั่งกินกันจนดึกแล้วไงครับคือไม่ร้านไม่เหลือคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าก็เหมาะกับที่เราจะ
ก็เลยอ่ะ ใช่
เอาไมค์เปิดลำโพงเปิดเพลงกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ feel feel ใช่สนุกดี
เอฟเป็นยังไงบ้างอ่ะกับความรู้สึกที่แบบคาราโอเกะที่มีแบบว่าโอ้โห vocal แบบจ๋าๆอยู่
ก็ตามใน X เลยครับ เขาบอกว่าเอ้ยร้านลองคาราโอเกะกันชิลชิล ชิลกี่โมง
พี่โบ
ชิล
ชิลแล้วบอกด้วย
ชิลชิล
ใครที่โสดใคร
ชิลยัง
ชิลสุด พี่ต้าอูครับ
อืม
ก็คือ
ไปโทษพี่อู๋ฝุ่นด้วยค่ะ
ผมไม่คือก็เรียกว่าเป็นวันที่ผ่อนคลายวันหนึ่งแล้วกันเพราะว่า
เออ
เราก็ทำงานมาเราก็รู้สึกว่าเราก็มาเจ พี่ๆแล้วอ่าใช่
ใช่ก็ ก็ตอนแรกผมมานัดเพื่อนอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าน้องเลิกงานทันไหมพอเหมือนแบบเออเลิกทันก็แบบว่าโอเคไปกินกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
เขาเรียกว่านัดเพื่อนไว้ก็ต้องพาไปด้วย
เพราะว่า ใช่ก็แบบต่างคนต่างยุ่งก็ไม่ค่อยได้แบบใช้เวลานอกเหนือจากงาน
ใช่ก็เหมือนดินเนอร์ด้วยกันนั่นแหละครับใช่
เออ มันก็แบบ relax relax อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่
คาราโอเกะครั้งแรกในรอบหลายๆปีหรือหลายๆอะไรยังไงไหมอะของวิลเลียมอะ
ของผมเหรอครับจริงๆก็ หลายหลาย หลายหลายเขาเรียกอะไรปีละไม่กี่รอบครับจริงๆเพราะว่าปกติเราก็ เราขึ้น stage แล้วเราไม่มีโอกาสได้ร้องเพลงที่เราอยากร้องอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เราจริงๆแบบว่าเช่นแบบเพลงแบบเพลงที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็นานๆทีครับนานๆที
ยัง high note เหมือนเดิมไหม
เออ
คาราโอเกะต้องมีนะให้โน้ตนะ
เออ
คือมันก็ติดใจอะเนาะเราก็ชอบร้องเพลงอ่ะเราก็ไฮร้องสักหน่อย
เออ
ให้เขาชอบฟังครับ
เขา request นะ request นะ
เขา high note ด้วยเหรอ
ไม่เขาไม่เขาเรียกว่าโดนยัดเยียดให้ฟังดีกว่า
อ่า
มีเพลงที่อยากฟังในคาราโอเกะนะ
ไม่นึกไม่ออกเลยเขา เพลงไหนก็เพราะเออ
ว้า
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เขาบอกว่าเราอะชอบฟังเขาร้อง high note
<laughs> ก็เอาจริงๆปกติเวลาร้องมันก็ต้องมีท่อน bridge ท่อน high note อะไรปกติอะไรเงี้ยเอาจริงๆเขาก็ชอบร้องท่อน high note อยู่แล้วด้วย
ใช่ใช่ใช่
เออ
มันสะใจดีมันสะใจดี
ใช่
ในโน้ตเขาเป็นยังไงบ้างมันสะใจยังไงสำหรับเรา
ก็ตอนแรกไปเปิดเพลงแบบชิลๆเพลงแบบว่าไม่ยากมากสักพักร้องไปร้องมาคุยกับพี่อู๋ว่าพี่อู๋อันนี้ไม่ถึงไม่สะใจเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอะไรอย่างงี้
ให้มันรู้กันไป
ให้มันรู้ให้
ใช่
ใครรู้ก็ไม่รู้ตรงนั้นมีอยู่กันแค่3-4 คนให้ใครรู้
หรือว่าเขามั่นไฟใส่กันสองคนดิ
อืมเขาชอบร้องเพลงด้วยกันเขาชอบร้องเพลงด้วยกัน
ปลดปล่อยปลดปล่อยปลดปล่อย
ใช่ เมนนั่ง
เป็นนะ เป็นเชียร์
เมนนั่งอยู่อย่างนี้
ว่าไม่ได้เขา ว่าไม่ได้แต่เขาก็ร้องเหมือนกัน
เพราะปกติเขาไม่ค่อยยอมใครนะ
ใช่เขาร้อง
ร้องแบบใด
เขาร้องตั้งชั่วตั้งชั่วปุ๋ยย่อหลายไงอ่า
จำนนจำนน
บอกให้เต้นไปได้ป่ะเต้นไปได้ป่ะโยกได้ไหมโยกได้ไหม
อะไร โยกโยกอยู่แล้วโยกอยู่แล้วผมเต้นอยู่ข้างหลังนะอย่างนี้
ผู้อื่นเขาไปเติมด้ายแดงกันแล้วคู่เรายังไงบ้าง
คู่ไหนเนาะ
คู่อื่นคือคู่ไหนนะ
ไม่เอ่ยไม่เอ่ยนะ ไปเติมมาแล้ว ไม่เอ่ยนะ
อ่ะจริงๆช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่คู่นี้เนี่ยเขาจะไปเขาบอกว่าเฮ้ยวิลเลียมกับเอสไปเชียงใหม่กันไหม
เออ ใช่จริงๆจะไปด้วยกันจริงๆจะไปด้วยกันแต่ว่าด้วยความแบบโอ้โหตารางแต่ละคนแล้วก็
เราไปด้วยกันไหม ใช่ มันไม่ตรงกัน
ต่างคนต่างไปน่าจะ work กว่า เพราะว่าไม่งั้นคงไม่ได้เกิดขึ้น
แสดงว่ามีแผน
จริงๆก็อยากไปจริงๆก็อยากไปครับผมใช่
ใช่มีอยากไปครับใช่อยากไปมาก
เขาเรียกว่าเป็นไปเติมด้ายแดง
ใช่
ก็จริงๆเป็น feel แบบเราชอบทำบุญอยู่แล้วด้วยแล้วก็จริงๆเชียงใหม่ก็เป็นที่ที่แบบคาเฟ่เยอะอาหารอร่อยแล้วก็วัดเยอะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็ถ้าไปก็มีโอกาสอยากแวะไปที่เดิมด้วยแล้วก็อยากแบบไป เหมือนแบบทริปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราวางแผนไหมคะว่าทริปนี้จะทำอะไรบ้าง ที่อยากจะไปทำอะไรกันบ้าง
ให้มันมีวันก่อน
คือสมมติถ้าเราหาแก๊ปว่างได้จริงเราจะ plan ว่าแบบว่า
ใช่
จะไปนี่นะจะไปนี่นะซึ่งตอนนี้
เพราะเราไม่ plan ก่อนเหรอไม่ plan ไว้ก่อน
เออมันควรจะแพ้วเออแววอะไรอะไร แววว้าวอะไรก็เรียกอะไรอะ แฮวช่างมันเถอะครับ
แต่มาแน่ถึงถ้ามีเวลามาแน่
แฮว แฮว
แฮวแฮว
ไม่มีไม่แฮว
ไม่สมมติแบบถ้าผมแพ้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แฮว
แล้วจะแฮวแววว้าวอะไรนะ
เอ็มรู้ใช่ไหมแฮวคืออะไรแฮว
รู้รู้
แวว
แล้วมัน
แสดงว่าปกติเวลาที่เราไปทริปกันก็คือไม่ plan เลยก็คือลุยเลย
ก็คงมีแบบวันละที่สองที่ที่อยากไปแบบอาวัดสองวัดหรือว่าคาเฟ่สักหนึ่งที่ไว้ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแบบถามว่า
ใช่ ใช่
fix เรื่องแบบ schedule ขนาดนั้นไหมคงไม่ได้ fix ขนาดนั้นใช่
กลับมาที่ถ่ายรูปดีกว่าเวลาไปด้วยกันใครเป็นคนถ่าย
ผลัดกันถ่ายแต่ว่า
เออ พากันถ่าย
แต่ว่า
ผมถ่ายเยอะ
เออ
ใช่
คนอื่นได้ดูไหม
คนอื่นได้ดูไหม
คนอื่นได้ดูไหมก่อน
เป็น feel แบบ ลงย้อนหลังอ่ะคือเอาจริงตอนนี้เรามีรูปจะลงเยอะมากแต่เราไม่มีเวลาแบบ
อ่า เยอะ
อันนี้คืออวดอยู่ว่าถ่าย
ไม่ไม่
ไม่ได้อวด
รูปเยอะ
เล่าให้ฟัง
หมายถึงว่าอาจจะบอกว่าบอกกล่าวว่าอาจจะไม่มีวันได้เห็น
อ่า ไม่คือบางทีอ่ะมันแบบเราก็ถ่ายรูปไว้ไอเนี้ยเซตเนี้ยไว้นานมากๆนะแต่แบบเฮ้ยยังไม่ลงเลยแต่ว่ามีเซตหนึ่งอยากลงมากกว่าอะไรเงี้ยมันจะสวนกัน
ใช่อย่างเซตล่าสุดของวิลเลียมที่ลงอ่ะที่จีนอ่ะ นานมาก
อันนี้คือนานมากๆแบบ
และน้องลี่ทักมาว่าพี่อยากลงรูปแต่งให้หน่อยว่างไหม
เราไม่มีแบบว่าถ่ายปุ๊บลงปั๊บเลยอะไรเงี้ยแบบ
โอ้ไม่ใช่สายนั้นเลยครับแบบ
ใช่ไม่ใช่สายนั้นเพราะว่าเวลาเราถ่ายทีนึงเราถ่าย100 กว่ารูปเราต้องมานั่งเลือกนั่งแต่ง
นั่งคัดคือ
นั่งจัด feed อีกว่ามันเข้ากับ feed ไหม
แล้วไอจี
ร้อย กว่ารูปเก็บไว้อยู่คนเดียวเลยเหรอ
ไม่คือเหมือนแบบเราชอบสมมติเรากด fav ไว้ว่าแบบ50อะไรเงี้ยแต่ว่า IG เราได้แค่20รูปอย่างเงี้ยเราก็ต้องคัดแบบใช้เวลาคัดนานอะไรเงี้ย
ใช
แล้วถ้าสมมติว่าก่อนจะลงอ่ะต้องดูไหมว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะลงรูปนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
่
ก็จะส่งไปให้เขาแบบว่า บางทีก็ผมเลือกไม่ได้ก็พี่ช่วยเลือกหน่อยอะไรเงี้ยใช่
ผ่านความผิดชอบอะคะ
บัตรความรับผิดชอบค่ะอันนั้นคือคำที่ถูกต้อง อันนั้นคือคำที่ถูกต้อง ไม่เมื่อก่อนจะส่งมาแบบว่า40รูป พี่เลือกเลยแต่งเลย เรียงมาให้ด้วย แต่เดี๋ยวหลังๆผมแบบโอ้ย ลองเลือกมาดู
อ๋อค่ะ
ลองเลือกมาดู ชอบรูปไหนอะไรอย่างงี
อ่า
้
เรียกว่า develop แล้วกัน
เออ สุดท้ายมาถามเรื่องน้องเวสลี่
เวสลีย์ครับ
เป็นไงบ้างลูกไข่ต้มของเรา
โอ้ คือเวสลีย์เนี่ย คือ
ดีดมาก
ดีดมากคือล่าสุดไปออกงานกับพีเอสมาแล้วแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะออกงานด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่า
พรุ่งนี้คือเร็วๆนี้พรุ่งนี้
ใช่ก็พูดไป เกริ่นๆไปก่อนว่าเร็วๆนี้ก็พรุ่งนี้แหละ
ใช่
ใช่ก็เจอน้องเวสลีย์ได้เลยเกือบแล้ว
ได้พ่อมาเต็มๆ
ใช่
โซนมากเอเนจีเยอะมาก ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากรู้ว่าแบบความวุ่นวายมันจะไปสุดที่ตรงไหนก็มาเจอกันได้พรุ่งนี้ครับผม
ครับผม
ที่สยาม
ลูกเรางานเยอะๆดอกเรียนไหม
จะบอกเรียนไหม
ตอบเรียนไหม
ลูกเราเรียนไหม
ลูกเราเรียนไหม
ยังไม่ได้เข้าอนุบาลเลย
อ๋อ
กำลังฝึกเดินอยู่
ฝึกเดินอยู่เดินเดินกิ้งไปกิ้งไป เดินไปกินไป
ก็คือเดบิวต์ก่อนเลยยังไม่ต้องเข้าโรงเรียน
ใช่
ใช้ลูกเรียกว่าไงคะ
อะไรนะครับ
ใช้ลูกเรียกว่ายังไง
ป๊าป๊า
จริงๆก็อย่าเรียกป๊าป๊าเรียกว่าเราเป็นป๊าป๊าอะไรเงี้ยใช่ทั้งคู่เลย
ครับผมก็จริงๆตอนนี้มีเปิด pre-order นะครับผม photobook ของ วิลเลี่ยม-เอส อยู่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็มี fan con ด้วยจะเปิดขายบัตรวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะครับผมก็เดือนนี้แล้วก็9 สิงหา
ใช่ครับ
ฝากติดตามทุกคนเอ้ย
ฝากติดตามพวกเราด้วย
ไม่ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากติดตามทุกคนคืออะไรวะเอาใหม่อะไรเราพูดหน่อย
ครับก็ฝากติดตาม photobook ที่จะออกไปแล้วนะครับก็ อยากให้ซื้อจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบทุกๆรูปที่เราแบบออกมาเดิน
ใช่เป็นคอนเซ็ปต์ที่เราคิดเองแล้วก็แบบมาไปก็แบบบรรยากาศดีรูปสวยด้วยใช่ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่ ใช่ ใช่ครับก็อยากให้มีใช่ครับแล้วก็เรามี fan meet ที่โรมด้วยนะครับวันที่2ก็สามารถซื้อบัตรได้ทางไหนครับ
ตอนไหนอะ
ลองติดตามดูนะครับผมเผื่อจะรู้ผมยังไม่รู้
จริงๆใกล้โซเอาแล้วล่าสุดเหมือนบอกว่าเหลือแค่12ใบเท่านั้นใช่ครับผมแต่ว่าติดตามมากกว่าเดิมเนี่ยคือ
ใช่ใช่
fan con ที่ไทย
ครับผมใช่
ยังไงสิ
แต่ของที่ไทยเนี่ยก็บอกเลยว่า เราเนี่ยคิดไปแล้วว่าเราอยากจะโชว์อะไรเรามีอะไรแบบที่เราแบบว่าสองคนนึกอัดอั้นเราอยากจะโชว์ก็สามารถติดตามได้นะครับ
อ่า ครับผมขายบัตรวันที่ 21 มิถุนายน
ครับผมใช่
โชว์วันที่ 9 สิงหานะครับ
ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
ด้วยครับ
ก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะหนึ่งสอง